ศาลสั่งปรับจินจรินทร์ ห้าพัน บาท โพสต์หมิ่นแซนและกระติก บวกชดใช้อีกคนละ ห้าหมื่น บาท วันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ศาลอาญามีนบุรี ศาลนัดฟังคำพิพากษาในคดี พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายจรินทร์ธรรมวัฒนะ หรือจิน อดีตสามีหนิงปณิตา ผู้จัดละครชื่อดัง ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีที่แซน วิสาพัฒน์และกระติก อิสริน ได้แจ้งความดำเนินคดีกับนายจรินทร์ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สน.ท่าขาม ส่วนนางสาว อิสรินแจ้งความดำเนินคดีสน.มีนบุรี เมื่อเดือนเมษายน สองห้าหกห้า หลังจากทั้งสองได้แจ้งความแล้ว สำนักงานอัยการสูงสุดเห็นว่าให้รวมเป็นคดียื่นฟ้องต่อศาลอาญามีนบุรีนายสิทธาเบี้ยงบังเกิด ทนายความของนายจรินทร์กล่าวภายหลังฟังคำพิพากษาว่า วันนี้ศาลพิพากษายกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ซึ่งคดีนี้แซนและกระติกมีการไปแจ้งความไว้คนละสอนอในความผิดกรรมเดียวกัน จึงขอให้รวมคดี อัยการเห็นว่าเป็นคดีเกี่ยวกันก็สั่งให้รวมสำนวนมาฟ้องที่ศาลอาญามีนบุรี โดยฟ้องทั้งข้อหาดูหมิ่นและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แต่ตนเองเคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันแรกแล้วว่า กรณีของคุณจินที่โพสต์เรื่องของตัวเงินตัวทอง เป็นการดูหมิ่นไม่ใช่หมิ่นประมาท ซึ่งคุณจินก็รับสารภาพตั้งแต่ต้น แต่ต่อสู้ในเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เพราะยังไม่เข้าข่ายความผิดก็สู้ตามแนวฎีกา ซึ่งวันนี้ศาลก็ตัดสินมาแล้วมีคำพิพากษายกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แต่สั่งปรับในข้อหาดูหมิ่นเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท จำเลยรับสารภาพลดค่าปรับเหลือ ห้าพัน บาทส่วนค่าเสียหายที่โจทก์เรียกมาเป็นเงินจำนวนคนละ ห้า ล้านบาท ศาลมองว่าข้ออ้างที่ระบุว่าการที่จีนโพสต์ข้อความในทำนองนั้นทำให้ไม่มีงานขาดรายได้ เกิดจากสิ่งที่โจทก์โดนคดีและโจทก์ไม่สามารถที่จะนำสืบได้ว่าการที่ไม่มีงานเกี่ยวกับที่จีนโพสต์ต่อว่าศาลจึงสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายให้แซนและกระติกคนละ ห้าหมื่น บาท ซึ่งในส่วนของเรื่องค่าเสียหายก็ต้องอุทธรณ์ต่อไป เพราะคิดว่ามากเกินไป ส่วนจะพิจารณาว่าจะฟ้องกลับหรือไม่เพราะการที่ไปแจ้งข้อหาเกินจากความเป็นจริง ทั้งที่เป็นแค่เรื่องดูหมิ่น แต่แจ้งในเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ทำให้จินเสียอะไรหลายอย่าง และคนอาจจะมองว่าไปใส่ความหรืออะไรแบบนี้ อยู่ระหว่างพิจารณาถ้ามีความผิดก็ต้องดำเนินคดีกลับ ขณะที่นายจรินทร์กล่าวสั้นๆว่าไม่มีความกังวลอะไร สบายๆ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ทนายตั้มบอก